คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่ะนะมาแล้วนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายทีทีซี่อีกแล้วนะครับในรายการ TEEZY's Game Channel นะครับมาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับเข้ามาแลกกล่องกับคุณยาลีนนะครับ ก็รอบนี้เราสองกล่องนะครับก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าอันนี้เป็นการ แลกกล่องในเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ก็ skin ฮาโลวีนผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เอ่อกว่าคลิปนี้จะลงก็คงจะใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ไอ้สามตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้ มันก็จะมี bundle อะไรของมันอยู่นะนะครับ หรือไม่ก็ ไอ้ skin ใหม่เนี่ยเออตั้งแต่คินเด็กไปนี่ก็โอเคนะอะไรก็ได้ไม่เอาไม่เอาอีเหี้ยเนี่ย <laughs> skin แม่งอัปรีสัตว์ แฟรงเกนสไตน์แอนนี่ก็ มันมันเปลี่ยนเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่สวยว่ะ แอนนี่แม่งเป็นแฟรงเกนสไตน์ ไม่ใช่ดิหมี หมีเป็นแฟรงเกนสไตน์ ก็ให้ไม่ได้อะไรเลย แทงโก้อิฟลิน เน่า <laughs> ขอดูแป๊บ อ่าเช็คราคาดิ น่าจะร้อยห้าสิบอะถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละร้อยห้าสิบแหละโอ้เครียดเลย เราต้องถามเป็นพิธี ทำไม background ส่งของมันเปลี่ยนวะ น่าจะเคยออกทีเดียวนะไม่รู้ไม่รู้ยังไง อ๋อกล่องเปลี่ยนด้วยอันนี้เป็นกล่องของฮาโลวีน ก็อย่างที่บอกนะว่ากว่าคลิปจะลงก็คงจะเลย patch ไปไกลแล้วนะครับเนื่องจากคิวอะไรมันเยอะนะครับมันก็ไม่ได้ค่อยว่างอะไรจะมาแปลงไฟล์มาอัปโหลดด้วยมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็อย่างไรก็จะรีบๆอัพแล้วกันนะครับ มวยไทยลีซิน สามร้อยนะถ้าจะไม่ผิด เช็คราคาก่อน สามร้อยครับ อืม อยากได้ skin ฮาโลวีนนั้นใหม่ๆอ่ะ อืมอาร์ไลเวลคอร์นี่เปิด เปิดแก๊สได้นะ ก็ได้ฟรีสิบสี่วัน กัปตัน กัปตันฟอร์จูนก็โอเค ล็อกอมิเลกาเลน เนี่ย ก็ ก็ ก็อยากได้อยู่นะ สอง skin นี้ มิฟอร์จูนผมใช้อันนี้จนเปื่อยแล้วนะ <laughs> อาเขตฟอร์จูน อาเขตไม่ฟอร์จูน ใช้จนเปื่อยแล้ว ใช้แต่ skin นี้ เนี่ยไอ้คอสมิกริเวอร์ ชาโดว์ไฟคินเร็ก เดมอนไวสเปริตไฟแบนนี่ก็อยากได้เนี่ย มุนโด มุนโด สามร้อยนะครับ skin นี้จำได้อยู่ skin ที่คอสเพย์เป็นตัวเอง ไอ้สัตว์ มุนโดคอสเพย์เป็นมุนโด สามร้อยนะ แต่ว่ามันมี หน้ากากตัวอื่นด้วยนะอย่างที่เห็นอันนี้เป็น ในฉากนะมีโชแกตทีโมเฮเบดิงเจอร์ อันนี้เป็นชาโก้นะไม่รู้ใช้หน้ากากหรือเปล่า นะครับ ก็เป็น splash art นะ เฉยๆ ก็ยังไม่เคยลองใช้นะ แต่ผมว่า skin มันคงไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าเสียงปลาเนี่ย มันจะเป็นเสียงพลาสติกนะครับ มีดมันจะเป็นมีดพลาสติก <laughs> ดูปัญญาอ่อนดี หรือบอกไปนะครับ ก็เปิดกล่องตอนนี้ก็มีโอกาสได้ skin Legendary สองเท่านะ อืม อ่ะ ลองมาช่วยเชียร์ด้วยนะว่า skin ultimate จะออกไหมนะครับ ดี วาย โซลกะ เล่ไม่แน่ใจราคาสามร้อยอัพเปล่าว่า อ่าสามร้อยนะเพราะจำได้ skin นี้สามร้อยมันอยู่ด้านหลัง ใช่ไหม สามร้อยแหละ เดี๋ยวผมขอเช็ค skin ที่ยังไม่มีครอบครองหน่อยนะครับว่าเราจะสามารถเปิดกันได้อีกกี่กล่อง ห้า เรียงตามราคาด้วยเนาะ ห้าสิบสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ คือผมจะต้องเหลือโควต้าไว้สิบกล่องรวดนะเพราะว่า จะไปเปิดกับคุณแอชชินะครับ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะรอเขาว่างก่อน ก็เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดได้อีกประมาณหกกล่องนะครับคือ อยากจะเปิดนะเออ ก็ดีวายโซกะมัน ผิวอะไรมันเหมือนคนนะครับมันไม่เหมือน skin อื่น skin อื่นมันจะเป็นเนี่ย อันนี้ไม่มีหูไม่มีเขา เห็นปะ นะครับไอ้ไอ้นี่ก็สีผิวเหมือนคนเหมือนกันแต่ว่ามีหูมีเขาอยู่ อันนี้ขาไม่เห็นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะผมจะรอเปิดสิบกล่องเพราะฉะนั้นผมเปิดได้อีกประมาณหกกล่อง นะก็ คืออยากอยากจะซื้อ bundle แหละเออ bundle แต่ละอันก็ไม่ได้แพงอะไรเนาะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละ bundle มันราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ราคามันลดราคาเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเหลือเฉพาะ ward skin เนี่ยเออมันสี่สิบเจ็ด อาร์ พี นะซื้อเลยแล้วกันสี่สิบเจ็ด อาร์ พี นะ เออค้างค้างเออเอาออกแล้ว ไงต่อเลยพอดี อ่ะเดี๋ยวรอเขาก่อน แล้วก็ซื้อของของเราต่อ ช่วยแมวแป๊บหนึ่ง แมวเป็นไร <laughs> อ่าอย่างที่บอกแล้ว สี่สิบเจ็ด อาร์ พี นะครับ ถ้าเป็น ward skin นะ ถ้ามีสองอันก็เป็น เก้าสิบสี่ อันนี้ skin ชุดนี้ผมมีครบแล้วนะ เหลือแต่วอร์ด ซื้อแต่วอร์ดแล้วกัน เออค้างอีกแล้ว <laughs> ทำไมซื้อของต้องค้างวะ อ่ะพวกนี้นะ skin ยังไม่ครบนะครับ ก็เดี๋ยวไว้รอได้วอร์ดก่อน นะ แต่ของปีนี้เสียใจไม่มี ไม่มี ward skin มันก็ มันก็ไม่ได้มีทุกปีอยู่แล้วนี่หว่า ปีนี้มีไอคอนนะ ก็ bundle นี้จริงๆก็ไม่ได้ถูกอะไรมากนะ ผมคิดว่าน่าจะลดประมาณ ลดประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงเปล่าวะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ จริงเนี่ยนะ เอ่อ จริงเนี่ย มัน สี่ร้อยสิบห้า อาร์ พี นะ แล้วก็ นูนู สี่ร้อยสิบห้า อาร์ พี บวกกับ เพนิออน สามร้อย อาร์ พี และบวกกับวอร์ด เอ่อ ไม่ใช่วอร์ด ไอคอน อ่า มัน เจ็ดสิบห้า นะ ไอที่เห็น สามสิบ นั่นมันลดนะครับ ก็บวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ จะได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เราก็ลบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมวะ แสดงว่าลดเยอะกว่านั้น เรา เราคิดใหม่ ลบ ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงปะ เอ่อ เยอะกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นิดนึง สามสิบเอ็ด เหรอ ประมาณ สามสิบจุดห้า ป่ะวะ เยอะกว่านั้น ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละอะ เกือบเกือบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือจริงๆมันลดราคาบอร์ดกับ skin ไม่เท่ากันมั้ง มันก็ เลยคิดราคาอะไรอย่างนี้นะ นะครับ ก็ ไม่รู้เขาคิดยังไง เขาไม่ได้บอกด้วยนะ ส่วน skin ปีอื่นก็เดี๋ยวผมลองคิดเล่นๆเนาะ อ๋อ ซอมบี้ไลท์มัน สามร้อย บวกกับ ไอ้วอลเลเมียมาว่าอะไร นอตเฟ อะไรเนี่ย เฟ เฟ เฟเลตู้ เชี่ยอะไรเนี่ย น่าจะ สามร้อย แหละ คิด เดี๋ยวดูราคาก่อน อืม สามร้อย สามร้อย แล้วก็บวกกับ skin ร้อยเก้าสิบ ได้เจ็ดร้อยเก้าสิบเนาะ ราคามันอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบ ผมลองลบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดิ เยอะกว่า สี่สิบ ก็ลองลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดู ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ แต่ว่ามันเป็น skin skin rare นั่นแหละนะ อย่างที่บอก เปิดขายเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับ ก็ลดราคาประมาณนี้ก็ถือว่าไม่เลวแล้วนะครับ skin สวยๆก็เยอะนะ ก็เลือกซื้อกันตามชอบเลยนะครับ แต่ skin ป๊อปปี้นี่มันไปไกลๆเลย <laughs> ไอชุดเนี้ยเออ คือ คือถ้าผมไม่ได้ไอสอง skin เนี้ยเออ กูไม่ซื้อหรอก bundle อะไม่เอาวอร์ดก็ได้ <laughs> เอ้ย จะว่าไปไอวอร์ดตามที่ผมแลกตามเงื่อนไขของการแข่งยังไม่ได้เลย เดี๋ยวยื่นเรื่อง ยื่นเรื่องก่อน เย่เย่เย่ จริงๆต้อง ต้องแอดให้แล้วนะ ถึงเวลาแล้ว นะครับ อ้าว แล้วเขาไปไหนเนี่ย หายไปเลย ทิ้งกูไว้กลางทาง จริงๆก็อยากจะกดซื้อ skin ใหม่เลยนะ อยากจะซื้อทั้ง bundle เลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกผมอยากจะแลกแลก gift ก่อนนะ เผื่อว่ามันจะได้ก็โอเคก็ประหยัดเงินไปได้นิดนึงนะ จากสามร้อย อาร์ พี ก็ใช้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้ ก็เหมือนซื้อในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ แต่มันจะได้หรือเปล่าอันนี้ต้องอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะมาแล้วนี่ไง เขียวละ แล้วสรุปแมวว่าเป็นไร อ๋อ แม่ อ๋อ ผมก็นึกว่าไอพิมพ์สระอาเนี่ยพิมพ์ผิดจะพิมพ์เป็นวอแหวนจริงๆเป็นพิมพ์สระไอเป็นพิมพ์ไม้เอก อ๋อช่วยแม่ไม่ได้ช่วยแมว โอ้ย ช่วยแมวแป๊บ ส่วนไอคอนนี่ จริงๆก็ไม่ได้ค่อยสวยอะไรหรอกนะ ก็จริงๆมันก็อยู่ใน bundle นี้แหละ ก็ถ้าซื้อก็แนะนำให้ซื้อเป็น bundle เลย ถึงแม้มันจะลดราคาไม่ค่อยเยอะก็เถอะนะ ช่วยแมวแป๊บ ต้องถามไปวิธีนะครับ อ้าว อื้อหือ <laughs> ก็พูดถึงอยู่เมื่อกี้ก็ได้เลย <laughs> แต่ทำไมกูพูดถึง skin ฮาโลวีน skin ใหม่กูไม่ได้วะ ก็เป็น skin ฮาโลวีนนะ ก็ ก็โอเค อย่างน้อยก็ได้ในชุด bundle นะ นะครับ ก็ ถึงแม้มันจะลดราคาแต่ว่าก็โอเคอะนะ ก็ประหยัดไปได้กว่า สองร้อย อาร์ พี แต่ไงผมก็รอได้ซอมบี้ไลท์ก่อน นะ ก็ ขอให้ได้โปรเจกต์ มันไม่ได้หรอกโธ่ ไอ้เย็ดเค โอ้ย โอ้ไม่กล้าสควอตทีโม ตัวนี้นี่ล่อตีนนะครับถอนถอนทั่วแมปนะ <laughs> ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะไม่จะโดนลุมกระทืบก่อน <laughs> แน่นอนนะครับแต่ skin นี้ค่อนข้างล่อเป้าน้อยไปหน่อยนะแต่ถ้าเป็น skin กระต่าย แหกเลย <laughs> นะครับ อ่ะโอเคครับก็ วันนี้ก็แลกกล่องกันไปพอสมควรแล้วนะครับก็สองบวกหนึ่งกล่องนะครับก็ไปช่วยแมวแป๊บนะครับ <laughs> ช่วยแม่กับช่วยแมว <laughs> โอ้ย ไม่เอกอะมันอยู่ใกล้ สระอาและอยู่ใกล้วอแหวนเอ้ยวอแหวนมันซอเสือเนี่ยเออ เขาใช้คีย์บอร์ดไม่มีฟอนต์ไทยนะ <laughs> ใช้พิมพ์สัมผัสเอา <laughs> อย่างนี้ก็เลยไม่ค่อยรู้ตำแหน่งนะ นะครับ ก็เออมันใกล้ สระอามันใกล้พระเอกกว่าวอแหวนอีกเออช่างมาเถอะช่วยแม่ช่วยแมวช่างมาเถอะ <laughs> โอเคครับขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กันเปิดกล่องครั้งหน้านะครับโอเคครับก็ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่าเล่นทีโมใส่มาสเตอรี่อะไร เอ พี ปกติทั่วไป ใน Channel มี ลองดู โอเคครับไปจริงแล้วสวัสดีครับ